ยวเราจะพูดถึงสุขภาพจิตทางด้านร่างกาย ทางด้านจิตใจ แล้วก็ทางด้านจิตวิญญาณด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมเออ
ตื่นเต้นมาก
เดี๋ยว ตื่นอ๋อตื่นเต้นปะ งั้นเดี๋ยวพี่เฟืองไปที่คุณไมกี้ก่อนเลยดีไหมเออ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มคำถามแรก warm warm ก่อนละกัน warm ก่อน เออ พี่เฟือง พี่เฟืองอยากรู้ว่าเวลาเวลาเราพูดถึงสุขภาพดีเนาะเมื่อก่อนเราจะนึกถึงสุขภาพดีในแง่ที่ว่าโอเค เราต้องสุขภาพแข็งแรง เราต้องกินดี เราต้องนอนพอไมกี้จำตัวเองได้ไหมว่ามันคือช่วงไหนที่เรารู้สึกว่าคำว่าสุขภาพอะจริง ๆ มันรวมไปถึงสุขภาพจิตใจด้วย
โอ้ เอ่อเมื่อก่อนก็คือเคยได้ยินมาตลอดแหละครับผมว่าเฮ้ยสุขภาพกายดีอย่างเดียวไม่พอต้องสุขภาพจิตดีด้วยแต่บางทีอย่างผมเองเนี่ย อาจจะเด็กอยู่ตอนนั้นอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจแต่ว่าพอผมได้มีโอกาสได้มาทำงานในช่วงตอนที่ผมอายุ สิบแปด สิบเก้า นะครับ มันมันก็เป็นช่วงสำหรับผมผมถือว่าเป็นตัวแทนของเด็ก รุ่นใหม่แล้วกันที่กำลังเปลี่ยนผ่านระหว่างแบบผมยังเป็นนักเรียนอยู่เลยแล้วอยู่ๆผมก็ต้องมาสวิตช์กลายเป็นแบบโหมดทำงานโหมดต้องมาพบเจอกับ คนหลายๆคนเจอกับมืออาชีพแล้วก็เจอกับความกดดันที่แบบต้อง ต้องแบกรับอะไรเยอะมากๆเลยครับผม นั้นน่าจะเป็นจุดที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเออสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่พอต้องสุขภาพจิตดีด้วยเพราะว่าบางทีบางวันเวลาเราท้อมากๆผมเคยมี มุมที่แบบ ผมทำงานเหนื่อยมากๆท้อมากๆจน พอรู้ว่าพรุ่งนี้มีงานผมแบบคิดละไม่อยากไปทำงาน คือมันท้อจนถึงขนาดอย่างนั้นเลยนอนไม่หลับเลยผมต้องแบบฟังเพลงหรือฟังอะไรแทนที่จะแบบ ปล่อยวางอะไรเงี้ยปล่อยวางไม่เป็นเลยอันนั้นน่าเป็นจุดที่ทำให้ผมแบบรู้สึกเลยจริงๆนะครับ อืม
อย่างเวลา อืม อย่างอย่างเวลาเวลาทำงานวงการบันเทิงเนอะหนึ่งในสิ่งที่มันต้องสำคัญมากๆเลยคือความมั่นใจอะแล้วอย่างเวลาที่สมมติไมกี้เหนื่อยไมกี้ด้วยเนี่ยความมั่นใจสร้างขึ้นมาได้ยังไง
สำหรับผมความมั่นใจมันมาจากการเป็นตัวเองละกันครับ มันมีคำพูดคำหนึ่งที่บอกว่าแบบ be who you are be who you are in what you do สุดท้ายแล้วมันจะวนกลับมาถึงการเป็นตัวของตัวเองการที่ไม่เป็นตัวของตัวเองมันจะไม่มีความสุขเมื่อมันเป็นความสุขอีกความสุขก็ส่งผลต่อสุขภาพจิต เหมือนกันครับผมอ่ะอย่างวันนี้ผมจะพูดว่าคำว่าสุขภาพจิตสำหรับผมอ่ะมันหมายถึง การที่เรามีความสุขความมั่นใจในตัวเองเหมือนที่พี่พูดเมื่อกี้เลยมันเชื่อมกันหมดเลยครับ อย่างวันนี้ Maybelline เขาก็ สนับสนุนให้ทุกคนอ่ะมั่นใจที่จะเป็นของตัวของตัวเองกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง Maybelline Brave Together เขาก็มีเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้แบบทุกคนที่จะกล้าพูดกล้าเล่าให้ฟังกล้าที่จะตั้งคำถามว่าเอ้ยกล้าที่จะถาม อืมกล้าที่จะขอความปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยครับสุขภาพจิตที่ดีก็ไม่ได้มันสำหรับผมมันคล้ายกับการที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเหมือนกัน ไม่ได้แปลว่าแบบเฮ้ย เราไม่มีโรคหรือว่าเราไม่ได้โดนวินิจฉัยว่าเราเป็นโรคซึมเศร้านะเราไม่ได้โดนวินิจฉัยว่าเราเป็นโรคทางจิตเวชอย่างเดียว มันหมายถึงการที่เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเราสามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมได้ เราสามารถก็คือเรากล้าเป็นตัวเองนั่นแหละง่ายๆสั้นๆผมสรุปให้ทุกคนเข้าใจกันแล้วกันเดี๋ยวมันจะเริ่มไปกันใหญ่ละสำหรับผมถ้าถ้าเอาที่ผมเข้าใจเองมันคือ สุขภาพจิตดีเท่ากับ การมีความสุขจากภายในที่ทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ ครับ
จบสรุปได้สวยงาม ว่าจริงๆมันง่ายขึ้นสำหรับไมกี้
โอ้ อยู่ที่ความเข้าใจเลยครับ สำหรับผมในช่วงแรกถือว่ายาก เพราะว่าผมไม่เคยมา เจออะไรแบบนี้มาก่อนตอนนั้นผมยังไม่เข้าใจเลยว่าการเป็นนักแสดงอย่างผมเนี่ยบางคนอาจจะไม่เข้าใจหรอกว่านักแสดงมันคืออะไรเราจะต้องเป็นคนอื่นก็เราก็ต้องเป็นคนอื่นให้ได้เหมือนกันแต่ว่าการที่เราเป็นคนอื่นเราก็ต้องอย่าลืมว่าเราเป็นใครมาก่อนผมมาเคยเกือบลืมว่าตัวเองเป็นใครแล้วผมไม่มีความสุขเลย นั้นอ่ะผมผมถึงรู้สึกว่าการการเป็นตัวเองมันมีความสุขมากๆอาจจะหาสิ่งเล็กๆก็ได้ครับผมที่ทำให้เราดึงกลับมากลายเป็นเราเองนะเวลาผมไปทำงาน อย่างละครเรื่องแรกผมเป็นฉัตรเกล้าใช่ไหมเรื่องที่สองผมเป็นคทาบางทีตัวละครแล้วมันเจอเหตุการณ์ที่มันกระทบจิตใจเรามากๆผมใช้เทคนิคแบบ กลับบ้านมาจะแค่ร้องเพลงก็ได้ ผมชอบเล่นกีตาร์ชอบร้องเพลงพอเราได้อยู่กับเสียงเพลงเสียงดนตรีหรือว่าเรามีเพลงโปรดเพลงประจำกายเราอย่างเงี้ยเราก็จะแบบรู้สึกแล้วว่าอ๋อนี่แหละเรากลับมาเป็นตัวเองละ แล้วเราก็แบบจำได้แล้วว่าอ๋อเราเป็นคนยังไงความฝันอย่าอย่าทิ้งความฝันของเราความฝันของเรามันจะเป็นเส้นทางชีวิตของเราก็ได้อันนี้อันนี้คือวิธีของผมนะครับ
ดีมากเลยซึ่ง